ราคาไฮโซเลยเหรอ เอามาลองดูครับ
ล้านสามแสนห้าหมื่น
ผมขอล้านสี่ได้ไหม
ราคานี้จริงเหรอ พูดตรงๆเลยนะ ถ้าถ้าเปิดราคานี้มันเป็นราคาขายลูกค้า งั้นเดี๋ยวผมขอดูรถก่อนนะ ถ้าใหม่จริง ผมก็ให้ราคาได้โหดจัด
และอย่างนี้มันก็จะมีรอยให้ดูนะฮะสะเก็ดหิน
น็อตไม่ขยับ รอยอาร์คยังอยู่ น็อตสติ๊กเกอร์ยังอยู่ สติ๊กเกอร์เดิม ต้องต้องถอดยางซิลิโคนไหม
เช็คได้ครับ ยินดีครับยินดี
คนก็ดึงตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นของเดิมนะครับผม
เป็นของเดิมเนาะ
ร้อยอาคม
รอยอาร์คคม
รถวิ่งสามหมื่นโลเองพี่ลองกดดูก็ได้ครับ
รถวิ่งสามหมื่นโล ตัวนี้เป็นตัว deluxe ด้วย
ตัวนี้เราจะ
สภาพเหมือนใหม่เลยนะ
ด้านท้ายเท่าที่ดูก็รถเดิมครับ ไม่มีอะไร
ด้านท้ายรถเดิมนะ คือตัวนี้คุณเสริมมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ผมมองเป็นมันมันติดขาผมนะ
ถ้าเราปิดกันได้คุณก็เอาออกก็ได้ครับผม
ครับ
ถ้าไม่ปั๊มในบุ๊กกับตัวทีเขาจะลงในนี้
อ๋อ ไม่ได้ปั๊มในบุ๊กแต่มาเข้ามาลงในใบนี้แทน โอเคแล้วขั้นต่อไป
เออ
สามหมื่นแปดแต่ว่านี่สามหมื่นโอเค
ยางดอกเต็มตัวนี้ยางเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค งั้นจบเลย
พอดีผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานครับ
เปลี่ยนยางมา
ใช่ใช่ใช่
ครับภายในสภาพอย่างกับรถใหม่เลย นี่ตัดสินใจง่ายๆ อันนี้คือเข้าศูนย์เช็คระยะตามกำหนดตลอดใช่ไหมครับ
ตลอดครับ ที่เข้ามาวันนี้ผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งอ่ะเพราะผมยังไม่ปล่อยสักเต็นท์เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมดูแลรถมาค่อนข้างดี
โอเค ครับครับ ตอนนี้ผมให้ทีมงานดูแล้ว ไม่มีชนหนักแน่นอน ถ้ารถชนหนักผมไม่รับ สภาพมันเนียบมาก ผมโอเค ถ้าไหวจริงๆนะ ประมาณ
ดันอีกได้ไหมล้านสองแสนห้าหมื่นได้ไหมครับ
อันนี้สุดละ เดี๋ยวผมโอนให้เลย เอาเงินสดไปเลยวันนี้
เอางั้นเหรอ โอ้คิดหนัก
ช่วยลดลงมาหน่อยได้ไหม
ล้านสามห้าแค่นี้
ขอแบบเน็ตจริงๆ
เอางี้ดีกว่าคุณแมนให้ผมเต็มที่ได้เท่าไหร่
ผมให้เต็มสุดเลยนะ ราคาจบสุดท้ายเลยฮะ ราคานี้
ล้านสองห้าได้ไหมคุณแมน
ล้านสอง พี่วิ่งไปห้าหกเจ้า ผมเชื่อว่าของผมแรงสุดแต่ตอนเนี้ย
ที่เข้ามาวันนี้ผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งอ่ะเพราะผมยังไม่ปล่อยสักเต็นท์เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมดูแลรถมาค่อนข้างดี
โอเค ครับครับ
อืม มาครับ
ดีลโอเคนะ
ดิวครับ ราคาสูงมาก
ราคาสูงมากใช่ไหม
ครับ
จ่ายสดเลย พี่รับเงินไปได้เลยวันนี้สดๆเลย
แต่รถผมเต็มร้อยหมดเลยนะครับรับประกันว่าผมไม่เคยไปเฉี่ยวอะไรมาเลย
ครับ แล้วเราต้องมาเปลี่ยน ครับ ครับ
โอเคครับคุณแมนครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณแมน
ขอบคุณครับครับ